สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SweetDreamChannel กับเกม lineเกมเศรษฐีวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กับอีเวนต์จี้เครื่องรางมาใหม่อีกแล้วนะครับผม ก็ว่าจะไม่ทำละแต่เห็น มีจี้ที่อยากได้อยู่แต่จี้มาใหม่สองอันอ่ะไม่ค่อยดีหรอก ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอก ผมอยากได้จี้นี้จี้เก่าจี้เก่าจี้เลหลังที่ผมยังไม่มีจี้นี้ กับจี้นี้แต่อยากได้จี้นี้ก่อนเนี่ยเนี่ยอยากได้อันนี้ก่อน โล่สร้างเมืองแล้วก็เมืองเมืองคูณ จริงๆก็อยากได้หมวกตัวนี้ด้วยนะ หมวกนี้ดีแล้วก็อีเวนต์วันนี้อัปเดตมาใหม่ก็มี ยังไม่นับเลยไม่รู้มันทำอะไรบ้าง นี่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 เลือกโหวตเลือกโหวต มีมีตั๋วสร้างโล่ ตั๋วจี้เครื่องรางราชาในประเทศ ตั๋วโหวตจี้เครื่องรางก่อสร้าง ตั๋วโหวต เกาะลอยฟ้าตั๋วโหวต จี้เครื่องรางหมวก อ่า ยังไม่รู้เลยว่าเป็นหมวกอะไรนะ แต่อยากถ้าเป็นเอาสองนี้ แต่ผมมีเอ มีสองชิ้นมีสองชิ้น สองหรือสามอ่ะ เนี่ยหนึ่งสองแล้วเมื่อกี้รับไปหนึ่ง สองน่าจะสองเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ เนี่ย มาเป็นรูเล็ตลูกอมดาว ดูสิมันเป็นยังไง แต่ดูทรงแล้วไม่ได้หรอก ดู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  อืม นี่มันแค่ลูกอมดาวเฉยๆเนี่ยโถ่ คือวันนี้มันอีเวนต์จี้มันทำง่ายอยู่มันซื้อแบบซื้อแบบที่เดียวอะ ซื้อทีเดียวสิบอันนี้เปิดง่ายอยู่ไม่ต้องมาจิ้มทีละอันทีละอัน ซื้อทีละอันให้เหนื่อย เดี๋ยวเราขอรับของก่อน ว่าจะถ่ายทอดสดไม่ดีกว่า มัน ต้องเชื่อมหลายอย่างขี้เกียจ ยากมันยาก ยาก โอเครับจี้ ไม่ต้องดูหรอก นี่ มีแถมให้ด้วย มีแถม มีตัวเพิ่มเดทมา นี่มีเพิ่มเดทอันหนึ่งนี่นี่ เพิ่มเดท ได้สักอันไหม ไม่ได้สักอันเลยนะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย มันต้องการเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ดู ต้องการสามอย่าง อย่างละสองอัน และจี้พวกนี้ต้องการเท่าไหร่ ต้องการหกอัน เท่ากับว่าต้องการสิบสองอัน ถ้าเปลี่ยนเป็นดาร์กอะ เปลี่ยนเป็นดาร์กไม่ได้ อันนี้ต้องซื้อเอา เอ้า มีอีเวนต์ เอ้า ก็มีแลกเปลี่ยนอยู่ อ๋อ ต้องทั้งหมดเก้าอัน ต้องใช้ทั้งหมดเก้าอัน เก้าอัน สิบ สิบสอง เออ เก้าคูณสอง สิบแปดอัน แต่ไวอยู่หรอก เพราะว่าวันนี้มันเป็นสุ่มแบบง่าย เนี่ย เนี่ย มันเป็นสุ่มแบบง่ายเพิ่มเรท ถ้าแบบนี้ก็จะดีหน่อย ใช้เวลาเร็วหน่อย อ่ะ ไป โอเค สิบอันเปิด เนี่ย ผมชอบนะแบบนี้นะ สุ่มเร็วๆเนี่ย ไม่มี โอเค อันนี้แหละ อ่ะ อ่ะ ยี่สิบเลย เก้าหมื่นแปดนะ เอ้ย เออ เก้าหมื่นแปดเพชร พันเพชรนะ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะข้ามอีก อะไร มาครับผมข้ามแบบยับยับเลยนะครับ ข้ามแบบยับยับ รับต่อ ยี่สิบ อันรวดเดียว ฟืบฟืบ ดูสิ A บวกกี่อัน โอ้โห ไม่มีมาเลย แล้วก็ได้ขยะเพียบ มาต่อ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการไปขายของในคลังทิ้ง แล้วก็รีรอบหนึ่ง ถ้ามารอบนี้เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี เนี่ยแบบนี้เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี แล้วก็ A บวกยังไม่ได้สักใบนะครับผมตอนนี้ เอาดูนะครับผมได้อะไรบ้าง <laughs> ไม่มี A บวกโผล่มาเลย มีแต่ A ธรรมดาโผล่มา ยิ่งเก็บเพชรไว้เยอะมันยิ่งดูดเพชรเราเยอะเวลาเราทำอีเวนต์ แต่คือผมไม่ค่อยอยากได้ตัวละครแล้วไง อ่ะ แล้วสุ่มกันอีกครั้ง ดูสิ A บวกมีทั้งหมดเจ็ดใบนะ แล้วก็ไม่มีสักอัน หืม คือจริงๆผมก็อยากกดซื้อทีเดียวสักสักร้อยอันไปเลยอ่ะ หมดสักหมื่นเพชรไปเลยอ่ะ แต่เวลาเรา กดสุ่ม กดเปิด เปิดกล่อง เปิดกล่องที่ซื้ออ่ะ มัน มันจะเด้งขึ้นมาเยอะเกินอ่ะ แล้วมันจะไปเข้ากล่องข้อความอีกอันหนึ่งอ่ะ เสียเวลาเพิ่มอีก และตอนนี้ยังไม่ได้ A บวกสักใบเดียวหมด หมดไป หกพัน กว่าเนี่ย โอ้ มันเหนื่อย เหนื่อยจริงๆอะเอาจริง เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยใจกว่าเดิม มา มาดูครับผม เปิดกันจะได้อะไรบ้าง เอาหน้าผมจะตัด สั้นสั้นลงมากเลย อ่า ตัดตอนซื้อซื้อแล้วก็ตัดช่วงเวลามันนับ แล้วก็มาเปิดตอนนี้นะ เปิดตอนเราเปิดกล่องครบอ่ะ โอ้โห หกพันเพชรได้มาอันเดียว มิงตุกการสิบแปดอัน อื้อหือ บอกตรงๆรอบนี้ผมหมดเยอะแน่ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นอะ เพื่อที่เอาจี้เดียวอะ ราคาเลยนะ เออ เอาขึ้น กว่าจะขึ้นให้ โอเค มาข้ามไป เฮ้ย มาดูสิ เอ บวกต้องมา เฮ้ย เป็นสามอันละตอนนี้ โอ้ย ไปลบอีก ไปลบอีกรอบ ตอนนี้เราก็มายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ A บวกแค่สามอันเอง จะต้องได้ทั้งหมดสิบแปดอัน ได้อันนี้หก หกอัน หกคูณสอง สิบสอง บวกกับอีกสามอัน สองสามเป็นหก สิบแปด มา ซื้อทีเดียวดิ หนึ่งครั้ง สองครั้ง แน่ ไม่ขึ้นให้อีก อ่า โอเค สองครั้ง สามครั้ง ร้อยห้าสิบนะ ร้อยห้าสิบอัน ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ ทั้งหมด ร้อยห้าสิบ จี้ พอพอ ที่ว่างพอมา โอเค ผมจะรับและผมจะข้ามไปถึง ผมจะข้ามไป อ่า ตอนที่ครบสามสิบ สิบอันพอดี อ่ะ โอเค ได้ A บวก ยี่สิบสาม ชิ้นนะ ยี่สิบสาม ชิ้น ส่วน S ขยะทั้งนั้น ดูสิ จะมีของในอีเวนต์หรือเปล่า มาอันเดียว อันนี้ไม่ต้องไปดูหรอก เอ ธรรมดา โอ้โห หนักนะ หนักนะ โอเค เดี๋ยวไปลบทิ้งอีกรอบหนึ่ง มา เราก็กลับมาอีกครั้ง เราได้ ได้แค่ A บวกแค่สี่อันเองอ่ะโอ้ย มัน ยากนะ ยากนะ เราไม่ต้องไปสนใจเปิด เปิด S เปิด A เลย เพราะ A เราก็ครบแล้ว ดูแค่ A บวกเดียว เฮ้ย มาสองอันว่ะ เอาว่ะ ไหนดูซิ รอบนี้จะได้กี่อันข้อดีมันก็มีนะ ทำแบบนี้มันทำให้ผมอัพ อัพคลิปได้ อัพคลิปได้สั้นลง ไปตัด เอาลงคลิปได้ ได้สั้นลงหน่อย โอ้ ได้มาอันเดียว เอ้ย ก็ยังดี ดีกว่า ดีกว่าซื้อมาสามสิบกล่องแล้วเปิดออกมาได้แค่สองอัน เอ้ย ได้แค่อันเดียว ใช่ใช่ใช่ ได้แค่อันเดียว อันนี้ยังดีกว่า อ๋อครบ โอ้ย มันจะครบไหมอย่างวันนี้ โอ้โห มาสิบเอ็ดอัน นึกว่าจะมีไม่มีอะไรเลยครับผมเหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะแบบนี้ ไหนดูสิ โอ้โห เจ็ดอันเอง ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ครึ่งทางคือแปดอัน มาโอ้โห ไม่คิดจะให้มาเลยบ้างหรือไง โอ้โหหนักหนักอย่างงี้หนัก อยากจะซื้อรวดเดียวเลยดิ อยากจะซื้อรวดเดียวจริงๆ บอกตรง ฮะ เริ่มจะเครียดแล้วตอนนี้ โอ้โห ไม่มีเลย มาทีละยี่สิบเลยมา อ่ะ มามารีใหม่สักรอบเอา มา รีไปไปรีรีรีรอบหนึ่งเมื่อกี้ อ่ะ ดูสิ หนึ่ง สอง สาม ได้มาสามอันว่ะ ก็ยังดี แต่ของตรงนี้เพิ่มได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้ลบไปแล้วนะ ลบในกล่องนั้นไปละ พอเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ดูคะแนนของขวัญ ลืมลืมลืม เสียดายอยู่ ไม่ได้ดูคะแนนของขวัญ เพราะส่วนมากบางทีมันมากับคะแนนของขวัญนะ บางทีเราสุ่มตรงนี้ มันมากับคะแนนของขวัญให้ บ่อยนะ บ่อย แต่พลาดไปโอ้โห หลายรอบเลยเนี่ย ซื้อทีละ ซื้อทีละสิบเลยดีแล้ว มันจะได้มาสุ่มมาดูไอ้ตรงคะแนนของขวัญ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ อ่ะ อ้าว โอ้โห โดดอีก โดดอีก ไหนดูสิ อือหือ ไม่มีอะไรเลย คะแนนของขวัญว่าไง ไม่ขึ้นเหรอ เฮ้ย หมดเยอะแล้วเว้ย โอ้โห เห็นสี่อ่ะ โอ้โห ว่า เพิ่มขึ้นห้าเท่าเขาบอก เชื่อได้ป่ะ เพิ่มขึ้นห้าเท่า ผมไม่เชื่อ เอ้ย มา โห แม่ง ไม่มีเลยอ่ะ ขาดอีกหกอันเอง ไม่ใช่หกอันดิแปดอัน โอ้ขึ้นนิดเดียวเองอันนั้น แค่ในของขวัญอะ ขึ้นน้อยมาก แต่โหลดช้าด้วย หมดเยอะแล้วเนี่ย จี้เดียวเอง มาดูดิ ต้องมาแล้ว เฮ้ย อีกห้าอัน คะแนนของขวัญเป็นไงวะคะแนนของขวัญดูดิ โอ้โหดูดิครับแค่ของขวัญมันคือแค่สามอ่ะ เดี๋ยวถ้ารับจากตรงนี้จะเป็นยังไง มาเมื่อกี้มันไม่หมด เหลืออีกแค่ห้าอัน โอ้โห อะไรเนี่ยเหลืออีกสี่อัน มา ต้องได้ อีกสี่อันได้ละคิดว่าน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อะอีกสี่อันเอง เฮ้ยสุ่มรอบนี้ A บวกสิบเก้าอันว่ะ ต้องมาแล้วมันต้องมา โอ้โหมาจริงๆมาเดี๋ยวเจ๊กี้ ใจจริงอยากซื้อรวดเดียวอยู่นะโอ้โหหมดไป แปดหมื่นเก้าหมื่นโอ้โหสองหมื่น สองหมื่นหกเกือบสามหมื่นแล้วอ่ะ พอๆกันกับสุ่มแบบเอ ธรรมดาเลย เหมือนเขาตั้งไว้แล้วอ่ะเราต้องหมดประมาณไหนอ่ะ โอ้ยเหนื่อย สิบแปดอันนะเมื่อกี้สิบเก้าอันได้แค่อันเดียวอันนี้สิบแปดอันดูที่ได้กี่อัน โอ้โห มันไม่ได้สักอันเลย เนี่ยขาดอีกแค่สามอันเอง สองหกสิบสองบวกกับสาม สอง สามเป็นหกบวกกับสิบสองเป็นสิบแปดเหลือแค่สามอันเอง อ่ะเรามา อันนี้ต่อ เหลือแค่สามอันก็จะไปให้เลยยังไงเนี่ยเร็วๆแค่สามอันเอง ขอรอบนี้รอบเดียวนะ รอบนี้รอบเดียวได้เลยได้ไหม ขอรอบนี้รอบเดียวได้เลย ทีเดียวมา สามอันเอง มาสามอัน โอ้ยแค่ไม่กี่อันก็จะไม่ให้เลยได้ไงวะเนี่ย โอ้ยอีกอันเดียว สามหมื่นกว่า เหนื่อยเหนื่อย โอ้โหสิบอันสิบอันนี้ได้หรือเปล่าวะ เออแล้วมันได้พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะด้วย หนึ่ง สอง ได้พอดีเป๊ะด้วยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โห เนี่ยที่จริงก็อยากได้ แต่อยากได้ไอ้เมืองคูนอะ เนี่ยยังไม่มีเลย เมืองละโล่เนี่ยเมืองโล่ เมืองชาร์จโล่ เมืองชาร์จโล่ ดูสิมีหรือยังวะ เมืองชาร์จโล่ไม่มีอ่ะ เมืองชาร์จโล่ไม่มี โอเคเอาเมืองชาร์จโล่นะ อืม อันนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเนี่ย สองอันนี้เนี่ย หมวกอันนี้ก็อยากได้อะ ป้องกันการบังคับย้ายแล้ว ถอยเต๋าเป็นระยะที่ถอย อันนี้ก็อยากได้ เมืองผุดชาร์จโล่จ่ายเรียก มีแต่ของอยากได้ทั้งนั้นแต่เริ่มขี้เกียจทำ เดี๋ยวถ้าผมทำผมน่าจะทำพรุ่งนี้นะ เป็นไลฟ์ไลฟ์สดดีกว่า ตอนนี้เอาอันนี้ก่อน ถึงจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ อ่ะ ไอ้ quest อะไรสำเร็จ กุญแจนำโชค อ่ะ มาเอา dark โอ้โห อันนี้โคตรห่วยเลย ออฟโคตรห่วย นี่ ใส่ไปเลย พวกนี้เนี่ย นี่นี่ อ่าโอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้แหละ เหนื่อยละ เดี๋ยวไปตัดคลิปต่ออีก